ณตอนนี้ก็คือ นี่ลงจากรถบัสข้างหลังแล้วนะนี่คันนี้ ก็มาแวะเข้าห้องน้ำที่จุดแวะพักอีกแล้ว จุดแวะพักนี้สวยมากเลยนะเดี๋ยวจะให้ดู นี่ เป็นอย่างนี้ ครับ กับฉากหลังคือภูเขาหิมะอย่างนั้นเลย ป่ะเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ เดินเข้ามาในตรงแวะห้องน้ำใช่ป่ะ เนี่ย มีมุนอย่างนี้ด้วย ที่เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของชาวทิเบตที่เขาแบบที่ตามวัดที่เขาจะมีหมุนๆอย่างเงี้ยนะเป็นแบบให้โชคดีอะไรเงี้ยเนี่ย ป่ะ เดี๋ยว ไป ขึ้นรถบัสแล้วก็ เดินทางกันต่อนะไป โอเค ตอนนี้ก็มาถึงตรงทะเลสาบผักไห่นะนี่ด้านหลังคือทะเลสาบผักไห่นี่ แวะถ่ายรูปกันสักแป๊บหนึ่ง กับตรงนี้เลยเป็นธงสีๆอย่างนี้นะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูวิวบรรยากาศข้างหน้าของทะเลสาบนะ
บริเวณแถบนี้นะถือว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของชนชาวเผ่าด้วยนะก็คือห้ามทำความสกปรกใดๆเลยอะอย่างเช่นการไปฉี่อย่างเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะเขาจะยกกันมาทั้งหมู่บ้านเลยแล้วก็ไม่เก็บเงินเราได้นะแล้วก็อยากจะบอกว่าตรงด้านหน้าผมเนี่ยเห็นไหมช่วงที่น้ำลงเนี่ยเราก็จะสามารถมาเดินแบบนี้ได้เลยแต่จริงๆแล้วอะถ้าน้ำขึ้นอะเราจะไม่สามารถเดินได้นะเพราะว่าน้ำจะเต็มพื้นที่ตรงนี้เลยแล้วก็ฉากเบื้องหน้าที่เป็นภูเขากับทะเลสาบตรงนี้ก็คือเป็นวิวที่สวยมากๆเลยนะ
หลังจากที่ ถ่ายรูปกับ ธรรมชาติของทะเลสาบผักไห่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะเดินทางต่อ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะ เดี๋ยวไปที่ไหนต่อ เดี๋ยวจะ มา รีวิวให้ดูไปะขึ้นรถบัสเหมือนเดิม มากับทัวร์ก็มีรถบัสอย่างนี้แหละ มันก็เป็นข้อดีนิดนึงนะ แต่เราอาจจะต้องทำเวลานิดนึงไป ตอนนี้ก็หลังจากทะเลสาบผักไห่นะ ก็นั่งรถมาสักพักนึงเนี่ยมาจอดตรงนี้นะ นี่เรากำลังจะเดินขึ้นไปบนวัดกัน เขาบอกว่าวัดแห่งเนี้ยก็คือเราต้องเดินขึ้นไปประมาณเกือบ200-300 ขั้นเลยนะ ซึ่ง พี่ไกด์อ่ะเขาก็ให้มาเป็นถังออกซิเจน ซึ่งจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะ
สำหรับคนที่มาเที่ยวแถบ คุนหมิงแถบยูนนานนะแถบเขตยูนนานแถบเนี้ยแถบภูเขา Shangri-La อย่างเงี้ยนะหรือว่าภูเขามังกรหยกเงี้ย อากาศมันจะบางเบาได้เพราะว่าเราจะอยู่ในที่สูงกว่าแบบ 3,000-4,000 เมตรใช่ไหมที่พูดถึงก็คือว่าจะมีขวดออกซิเจนขวดนี้ที่ไว้ใช้สำหรับแบบว่า เพิ่มอากาศเข้าไปในปอดของเราเพราะว่าบางทีอากาศไม่พอเราอาจจะนอนไม่สะดวกอะไรเงี้ยได้ทีนี้เดี๋ยวจะมาลองสาธิตวิธีการใช้ให้ดูนะ นี่แล้วก็เสียบอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วเราก็สูดเข้าไปอย่างนี้เลย มันก็จะช่วยทำให้เรามีอากาศที่เข้าไปมากขึ้นและทำให้เรานอนหลับได้ไม่เป็นโรคที่แบบร้ายแรงตามมาได้เพราะว่าถ้าคนเราอากาศไม่พอก็อาจจะเหนื่อยง่ายได้แล้วก็จะเที่ยวไม่สนุกนะก็ถ้าใครมาเที่ยวแถบ ยูนนานแถบภูเขามังกรหยกเนี้ยก็ลองหาใช้ได้นะ
เดี๋ยว เราไปขึ้นไปบนวัดด้านบนกันไป
ไอ้นะ ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นแต่ต้องไปรถก่อนไปที่หน้าวัดก่อนครับ ต้องนั่งรถไปก่อนนะยังไม่ถึงเลยอ่ะ
ครับก็เมื่อตะกี้นี้นะก่อนที่เราจะ ขึ้นวัดได้อะเราจะต้องซื้อตั๋วก่อนแล้วก็นั่งรถไปก่อนเมื่อนั่งรถไปถึงแล้วอ่ะก็ถึงจะเดินขึ้นไปอีก300กว่าเมตรนะ เดี๋ยวดูว่าจะไหวไหมนะในการขึ้นไปครั้งนี้นะ
ว่าต้องเติมไปอีกครับนั่งรถอุทยานไปอีกครับนั่งขึ้นเขาอีกนะครับ ต้องนั่งรถไปอีกขึ้นเขา
รถบัสมาแล้ว ไปกัน
ข้างหน้าก็ได้นะครับ หมดไหมแป๊บเดียวถึงครับ
คนขึ้นรถบัสเยอะมากเลย
ยืนหน่อยไม่เป็นไรครับ5 นาทีถึงแล้วครับ มาข้างหน้าก็ได้ครับมาเร็ว
正好我们在这个边边上。
你们不走，让我往里面走。โอเคเข้าไปนิดนึงได้ไหมครับเข้าได้ไหมครับมาผมเข้าเองก็ได้ครับ เอาไปข้างในนิดนึงครับ เข้าไปเลยครับ
ได้ค่ะของหนูได้
也不是高反吧，昨天都一屁事都没有。昨天因为昨天我要洗头发的，昨天
啊，那，是吧？
有一点点。
那已经的话，应该是西安。
好。
โอเคครับ ลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยนัดเวลานัดไปนัดนานๆกันก่อนนะครับ อย่าเพิ่งแยกตัวออกไปนะครับ เดินไปตามไกด์ไปก่อนนะครับ
เย้ ถึงแล้ว ว้าว ตอนนี้หลังจากที่ลงจากรถบัสที่เราเดินมาที่เรานั่งมาใช่ไหมนี่เราถึงหน้าทางเข้าวัดลามะแล้วนะ ถ้าใครอ่ะไหวก็คือต้องเดินไปอีกประมาณ300 กว่าก้าวนะแต่ถ้าใครไม่ไหวอ่ะถ่ายรูปจากข้างล่างก็ได้ก็จะเห็นวัดจากข้างบนจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูวิวตรงนี้ นี่ ระหว่างที่เราลงรถบัสมาใช่ไหมที่เขา พาเรามาส่งตรงเนี้ย จะให้ดูวิวว่าวิวนี้ นี่จะเห็นวิววัดลามะทั้งหมดเลย นี่ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู นี่ ข้างหลังนี้ นี่ เห็นปะข้างบนนู้นน่ะ นั่นแหละที่ต้องเดินไป300 กว่าก้าวนะ ไปเดี๋ยวลองดูนะว่าจะเดินขึ้นไปหรือเปล่า ไป <coughs> นี่ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในวัดกัน
23个的。
เดินเข้ามาแล้วนี่ ครับ อ้าว ได้ขึ้นกันไปไหมครับ ไม่ไปหรอครับ โอเค นี่ตอนนี้ เดินมาแล้วนะเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนนี้กัน ลองดูว่า เราจะพิชิตได้ขนาดไหนนะ เฮ้ย ดูที่ นี่ ถ้าถ่ายจากตรงเนี้ยเราจะเห็นวิวข้างบนอย่างนั้นเลยนะ ดู ว้าว ขึ้นกันไปไหมครับ
เพราะว่ามันยิ่งใกล้ยิ่งไม่เห็นพี่
อ๋อ ครับ อ๋อ เนี่ย ดูนะ ข้างบนก็คือ ต้องเดินขึ้นไปอย่างนี้เลย หลายขั้นมาก เฮ้ย แต่เอาจริงสวยมากเลยนะเนี่ย ดูจากแค่ตรงเนี้ยมองขึ้นไปอ่ะ โหแต่เอาเหนื่อยเอาการอยู่นะเนี่ย ไม่รู้ว่า ออกซิเจนน่ะ จะพอหรือเปล่า ต้อง ท้าทายดูนะจริงๆ เนี่ย โอ้ อยากจะบอกว่าตอนนี้เราเดินขึ้นมานะจากข้างล่างใช่ไหมตะกี้นี้ที่ว่าทางเดิน จนตอนนี้ ขึ้นมาจนเกือบใกล้ถึงแล้วนะเดี๋ยว ผู้คนก็เดินกันมาเยอะอยู่นะ บางคนก็ต้องใช้ออกซิเจนเลยในการเดินอ่ะเพราะว่าข้างบนอากาศมันก็จะน้อยลงไป แต่ไม่เป็นไร ลองดู เดินมาแล้วลองดู จะให้ดูนะว่าเราเดินขึ้นมาได้ประมาณหนึ่งแล้วมันก็จะมีจุดให้เราอย่างเงี้ย แวะพักก่อน เนี่ยนะเนี่ยนะตรงเนี้ยอย่างบางคนเนี่ยแกก็นั่งตรงนี้แล้วเนี่ยก็คือ เนี่ยเพื่อที่ว่า แบบพักก่อนเพราะว่าให้ร่างกายมันแบบปรับตัวอีกนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็เราเดินมาเนี่ยขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้วนะเหลืออีกครึ่งทางปะนี่อยากจะให้ดูนะ ตรงนี้อีกนิดนึง ปะถ้าไม่ย่อท้อนะเราก็จะเดินขึ้นไปถึงจนได้ ปะ ว้าว ถึงแล้ว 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 ถึงแล้วถึงแล้ว บอกไว้ว่าถึงแล้ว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  เย้ ดูวิวข้างล่าง แต่เอาจริงๆ หอบอยู่นะ หัวใจเต้นเร็วอยู่นะ โอเค ถึงแล้ว ถึงแล้ว เย้เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในวัดกันนะป่ะ
จะหมุนกล้องให้ดูนะ วัดอยู่ด้านหลังนี้เลยอลังการมากๆ
อยากจะให้ดูหลังจากเดินขึ้นมานะ นี่คือ ด้านหน้าของวัดแล้วอ่ะซึ่ง ถามว่า เห็นจากในคลิปเห็นจากในอะไรอ่ะ จากในทีวีอย่างเงี้ย ไม่เท่าสู้กับมาเห็นของจริงนะเนี่ย ดูดิ ว้าวมากอ่ะ โหเป็นแบบ คือสวยมากอ่ะแนะนำเลยนะถ้าใครอยากมานี่มาได้เลยนะ นี่เดี๋ยวเรา เข้าไปดู ข้างในนี้กันปะ นี่ ด้านในนี้ น่าจะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่นะ นี่ นี่ ว้าว คือ ก็ไม่มีข้อมูลเท่าไหร่นะว่าข้างในเนี้ยเขาไว้ใช้ทำอะไรแต่คือสวยมากอ่ะ เป็นวัดสไตล์จีนวัดสไตล์ทิเบตที่สวยมากข้างในเนี้ยดูดิ เนี่ย ว้าว ถ้าครั้งหนึ่งในชีวิตใครมีโอกาสได้มาก็แนะนำให้มานะจริงๆดูดิ สวยมากสวยมากสวยมากสวยจริงๆ
มาจะให้ดูนะ เวลาที่เราเดินทางมาที่ประเทศจีน โดยเฉพาะแถบทิเบตหรือแถบ Shangri-La แถบนี้จะพบกับการผูกผ้าสีแดงเขียวน้ำเงินแบบเนี้ยที่จะเป็นการให้คำอวยพรต่างๆ เหมือนแบบว่าให้โชคดีอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี้ยจะไม่ใช่แบบเดียวกันนะ ตรงนี้น่าจะผูกไว้ให้สวยงามมากกว่า แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะการผูกผ้าแบบเนี้ยเป็นจุดถ่ายรูปจุดหนึ่งได้เลยนะ ถ่ายรูปมาสวยงามเหมือนกันนะ เป็นแบบมุมมุมนึงเลยอ่ะ ลองมาถ่ายรูปกันดูนะ ถึงเวลาเดินทางลงจากวัดแล้วนะ บอกลากับวัดแห่งนี้แล้ว เพราะว่าทางทัวร์เนี่ยเขานัดเราเจอกันตอน 5:30 นะ จะได้ออกเดินทางไปที่อื่นกันต่อเพราะมากับทัวร์เราก็ต้องไปกับทัวร์นะ
ตะกี้นี้ต้นที่วัดใช่ไหมเราก็ซื้ออันนี้มาจากข้างบนมีพิธีปลุกเสกให้ด้วยอ่ะแค่40หยวนเองเป็นแบบเหมือนของที่ระลึกแต่ก็เป็นแบบใช้โชคดีอะไรเงี้ยไปหมุนที่บ้านต่อได้ ใครมาก็อย่าลืมซื้อนะเพราะอันนี้เป็นแบบเหมือนสัญลักษณ์ของเขาเลยอ่ะนี่
หลังจากออกมาจากวัดลามะแล้วนะ เราก็มาต่อที่เมืองโบราณ Shangri-La นี้เลย ถ้าได้เห็นนี่นะ ด้านหลังที่ผมยืนอยู่เนี่ย จะมีช็อปร้านค้าต่างๆมากมายเลย มีทั้งร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึก ร้านเสื้อผ้าต่างๆเยอะมาก แล้วก็รายล้อมไปหมดเลยนะ ที่นี่เนี่ยนะ มาไม่ได้มีแค่ร้านค้าอย่างเดียว แต่จะมีจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆ และพี่ไกด์บอกว่าควรจะต้องไปดูเลยนะ ก็คือที่เนี่ยจะมีระฆังที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยอะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะว่าเป็นยังไง เนี่ยเห็นไหมตรงที่มือผมชี้อยู่ตรงเนี้ยนี่เลยนะ ตรงนี้เลยคือระฆังนะ เราจะต้องเดินบันไดขึ้นไป เดี๋ยวไปเดินขึ้นไปกัน เดินขึ้นไปสู่จุดสูงสุดไปหมุนระฆังที่ใหญ่ที่สุดในโลกกัน ตรงนี้เนี่ยนะ ถ้าใครเหนื่อยก็ใช้กระป๋องออกซิเจนได้นะ เพราะว่าอากาศก็อาจจะยังบางเบาได้อยู่นะ แล้วก็นี่จะให้ดูเลยว่า จะต้องเดินบันไดตรงนี้ขึ้นไปเลยนะ ความสูงแบบนี้เลยนะ
นี่ ก็คือทางเดินนี้เลยนะ เดินขึ้นไปด้านบนนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปสั่นระฆังด้านบนนี้กันไปะ จากที่ได้ไหว้พระตรงนี้แล้วนะ ก็รู้สึกอิ่มบุญมากๆเลยนะ เอาบุญนี้ฝากไปถึงทุกคนด้วยแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปสั่นระฆังกันต่อปะ ไม่ใช่สั่นระฆังสิ ไปหมุนกระดิ่งกันปะหลังจากที่เรา เดินมาทางนู้นใช่ปะนี่ แล้วก็ไหว้พระแล้วก็ตรงนั้นแล้วเนี่ย เราก็เดินขึ้นไปทางนี้ แล้วก็จะไปสั่นระฆังด้านบนนี้นะปะ เดินไป ไปสั่นระฆังกัน ไม่ใช่สั่นระฆัง ไปหมุนระฆังกัน อยากจะบอกว่า อยากจะให้ดูขั้นบันไดนะ นี่ เราเดินมา ลงไปสุดนู่นเลย คืออยากจะบอกว่า น้ำมูกไหลแล้วนะ อยากจะบอกว่า มันอาจจะดูไม่ได้สูงมากก็จริง แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ เนื่องจากตรงนี้มันเป็นพื้นที่ราบสูง เพราะฉะนั้นอ่ะ การที่เรา เดินอย่างเงี้ย มันจะหอบได้นะ ต่อให้อากาศหนาวก็ตามอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะ ไอ้ขวดออกซิเจนอ่ะสำคัญมากๆ แล้วก็ ต้องค่อยๆเดินเลยนะ เพราะไม่งั้นหกล้มหกอะไรไป เลือดอย่างเงี้ย อันตรายได้เลยนะ แต่ว่าเราก็เดินขึ้นมาถึงจุดด้านบนสุดแล้วนะ นี่ สวยมาก แล้วก็ระฆังอยู่ด้านหลัง เห็นปะสีทองๆเนี้ย เดี๋ยวเดินไปกัน อยากจะบอกว่า นี่ ระฆัง ที่เราจะไปหมุนอยู่ด้านหลังนี่แหละ นี่ ไปหมุนระฆังกัน เห็นแรงศรัทธาของผู้คนป่ะที่เขาแบบมาหมุน ระฆังกันอ่ะเดี๋ยวเรา ใกล้ละจะถึงตาเราบ้างแล้วป่ะ ก็เสร็จสิ้นจากภารกิจ หมุนระฆังที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะ เดี๋ยวหลังจากนี้ทางทัวร์เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปกินข้าวกันต่อเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูว่าร้านอาหารจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวไป catch up กับทัวร์ก่อนแล้วขึ้นรถบัสแล้วไปร้านอาหารกัน
พี่ไกด์ได้บอกเราเอาไว้ว่าตัวอักษรเล็กๆที่ป้ายเนี้ยคือตัวอักษรภาษาทิเบตนะ ส่วนตัวใหญ่ๆฝั่งนี้จะเป็นตัวอักษรภาษาจีนเนี่ยตัวเล็กๆเนี้ยคือภาษาทิเบต ส่วนตัวใหญ่ๆเนี่ยคือภาษาจีน คืออย่างที่บอกว่าในประเทศจีนน่ะเวลาเราเดินทางไปในภูมิภาคต่างๆกัน ที่นั้นๆก็อาจจะมีภาษาพื้นถิ่นเป็นของตัวเองได้นะ เหมือนกับเวลาที่เราเดินทางในประเทศไทยอ่ะที่จะมีภาษาท้องถิ่นของตัวเอง เช่นภาษาเหนือภาษาอีสานภาษาใต้แบบนี้เหมือนกันเลย ภาษาจีนนี่ก็คือมีภาษาเป็นภาษาที่หลากหลายมากเลยนะ เอาจริงๆแล้วอ่ะ
ตอนนี้ เราก็มาถึงมื้อเย็นที่ Shangri-La แล้วนะ นี่ร้านอาหารเดี๋ยวจะให้ดูนะด้านหน้านี้เลย ปุ๊บ ว้าว เป็นตึกสไตล์แบบนี้เลยนะ สไตล์จีนอย่างนี้เลย ว้าชื่อร้านว่า Home of Tibet in Foreign Countries ใช่หรือเปล่าไม่รู้ป้ายนั้นนะข้างบนนั้นนะ โอ้ย มีให้หมุนด้วยหน้าร้าน นี่ <laughs> โอเค เดี๋ยวเข้าไปกินข้าวกัน เดี๋ยวดูว่าอาหารจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้ก็ รับประทานอาหารเย็นเสร็จแล้วนะ ตอนนี้เมื่อเข้ามาอยู่สู่เมือง Shangri-La ซึ่งคืนนี้จะนอนที่นี่ใช่ไหม อากาศหนาวมาก เดี๋ยวจะให้ดูอุณหภูมินะ เลข7อะเลขตัวเดียวอะ คือแบบว่า โอ้ my god หนาวมาก เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือว่าที่นอนอะเขาบอกว่าจะมีเป็นที่นอนไฟฟ้าด้วยนะ ก็คือว่าทำความอุ่นได้เลย ตอนนี้กินเสร็จแล้วเดี๋ยวขึ้นรถบัสแล้วไปที่โรงแรมกัน ไป อากาศข้างนอกหนาวมากเลยนะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะที่โรงแรม Silk Circus Hotel นี่ ชื่อนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง macthegang ด้วยนะครับ